นี่อ่านแล้วโอเคอ่านแล้วนะเอาใหม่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 โอเค take two take two take two วิธีดูระยะ sniper ก็คือ ขออธิบายของแต่ง sniper ก่อน คือไอ้ sniper stock เนี่ยจะทำให้เราเล็งไวขึ้น และ เป้าไม่เบี่ยง เป้าไม่เบี่ยงตอนเราเล็งนี่สมมตินะเห็นไหมผมจะเล็งตาไว้ตาเหลืองเนี่ยเห็นไหม ด้วยความที่ผมใส่ sniper stock ม่วงมันเลยแทบจะไม่ขยับเลยเห็นไหมแต่ถ้าผมใส่มันจะหายใจแรงมากเดี๋ยวดูนะ นี่ ผมจะปล่อยผมจะวางเมาส์นิ่งๆโอเควางนิ่งนะเห็นไหม มันจะส่ายขึ้นลงไปเรื่อยๆ ทำให้เวลาเรายิงไกลๆอ่ะมันยิงยาก แล้วก็ความเร็วในการเข้า scope มันขึ้นอยู่กับ scope ด้วยอย่าง scope sniper คูณ10เนี่ยมันจะซูมค่อนข้างจะช้าเลย มันก็ต่างกันไม่กี่เสี้ยววิหรอกแล้วก็ไอเนี้ยทำให้เรา sniper stock อะทำให้เราซูมไวขึ้นด้วย แต่สมมติถ้าเราใส่ iron sight ดูนะ ไวปะถ้าเราใส่นี่มันจะไวขึ้นอีก นิดเดียวแหละแบบแทบจะเสี้ยววิอ่ะก็ไม่มันไม่ค่อยรู้สึกหรอกนะจริงๆแล้วอ่ะ แล้วก็มาเริ่มกันที่คำถามยอดฮิตที่เป็นคอนเทนต์ในวันนี้เลยก็คือ ยิงระยะ snipe ยิงกะยังไง ถ้ามันประมาณ100 เมตรหรือต่ำกว่า100 เมตรยิงไปเลยจังไอจุดบนสุดยังไงก็โดน มันจะเริ่มที่200 เมตรมากกว่า200 เมตรก็คือ สมมุติว่ายอดเขาเนี้ยผมจะยิงให้โดนยอดเขานี้โอเคไหม ยอดเขาเนี้ย197 เมตร เห็นในจุดไหมว่ามันเป็น2 3 4 5อันเนี้ย200 เมตรแสดงว่าเราต้องใช้จุดนี้เพื่อในการยิงเห็นไหม ยิงไปเห็นไหมโดนตรงอันนี้พอดีเลยโดนตรงไอ้ยอดเขาพอดีเลยเพราะยอดเขาเนี่ยเป็นระยะ200 เมตร โอเคส่วนอันนี้เป็นคลิปตัวอย่างอันนี้คือ นี่ อันนี้ตอนแข่งของทัวร์ 10X
เดี๋ยวแจ็คให้เล่นให้ก็ได้ว่ามัน
นี่ผมเห็นแล้วว่าแบงกาลอกำลังวิ่งมา ผมสามารถเช็คระยะได้ด้วยตรงนี้ด้านขวา248 เมตร
ดูหลังมา
ผมยิงไปโอเค แล้วจังหวะที่2เนี่ยเหมือนเดิมเลยผมทาบเป้าแล้วด้วยความที่ผมทาบเป้าชินแล้วอ่ะผมก็เลยสามารถยิงได้แบบทันที เพราะว่าผมรู้ว่าผมควรจะเล็งตรงไหนจริงไหม
ล้มล้ม
ก็ประมาณนี้แหละ
ตายเลย
ช่างตัวอย่าง
สวยสวยสวย
โอเคก็แค่นี้แหละครับขอบคุณครับเจอกันใน Twitch บ๊ายบาย
I still see it. Adding another gas trap. Adding another gas trap. Firing off. No bueno.
He went straight down.
Down to subject.
แค่ ใช้เสาให้เป็นประโยชน์อะ
Down to another subject.
On your feet, darling. Plenty of new shotgun ammo.
โอ้ดู
Recharging shields. Reloading. Killed one myself.
They're shooting at me. Enemy removed.
ขอ17 damage นั้นได้ไหม เออยิงมายิงมายิงมา แลกกัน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 นัดหนึ่ง เออ
Numpty here. This could get interesting. Numpty right here.
โอ้ no
Placing an Reloading. My vision is clear.
What?
Breathe. I still see everything.
ไม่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 ปืนเขาน่ากลัวปืนเขาน่ากลัว
I still see everything.
ต้องพูดอย่างนี้ ต้องใส่โค้ดยังไงล่ะครับถึงจะขึ้น เหมือนที่ขวาบนขวาบนหรือซ้ายบนครับ
Subject down. Reloading.
พยา
Took down another. Getting shot at. Test complete.
นี่ของจริงต้องปาแก๊สทะลุประตูไม่ใช่ปาแก๊สปาระเบิด
Another hooligan's down.
Another variable for the lab rats. Reloading. The second squad is firing at us.
อ้าวตายวง
Reload.
On your feet, darling.
แกรก
Spam bots are shooting at me.
แตกแตกแตก
Arcs.
Unleashing my singularity.
เฮ้ยเฮ้ยว้าว
Reload. Recharging shields.
สุดยอดเลยนี่
Shields recharging.
สุดยอด
Target spotted. Reloading. Subject down.
Eyes sharp.
Another variable. Another subject.
โอ้โหทำไม โหดจังนี้
There's a new kill.
เนี่ยมันตกไปข้างล่าง
Shields are recharging.
เฮ้ยจะโดนทนายกับฉันอย่างนั้นเหรอ ไอ้นี่
อะไรวะ
Last one down.
โอ้ย
เลิกยิงได้ไหมขอร้องอ่ะ
โอ้ my god
ขอร้องล่ะแต่จะไป
เอ้ากล่องมือสองไอ้เหี้ย
Recharging shields.
เหี้ยมันกรอบฟ้ามือสองวะวะ
กอโบ
Deploying a variable.
เออกรอบโบไอ้เหี้ยกรอบฟ้ามาโบเฉย
Fire.
เฮ้ยตกได้ไงวะ
Reloading.
จริง
กูน้ำไม่เอา
Down to
ไม่เกิดอะไรก็ได้
Survival พี่
getting shot at.
How
My vision.
เรา
ตัดหน้าไปแล้วกัน
I have the battery. That is
ปั๊ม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 ต้องให้มันเล่น
เออมีคนทำให้ละ
เออ
Taking fire.
อ่ะโดน88
90เข้า เนื้อไปเข้าเนื้อ9ตัวหลังกล้องไปเดี๋ยวอุ้ย
Spotted one. Subject down.
นายน่ะก็เป็น cover ได้นะฟิว Yes.
Down to subject.
สวัสดีครับติดตามจาก YouTube และงานแข่งผมอยากรู้ว่าจังหวะไหนควรเข้า สุดหรือไม่สุดครับในฐานะคนเล่นไม้หนึ่งและการเล่น และเล่นแต่ปืนกลเบาควรจะเล่นยังไงดีเพราะเข้าไปแรกได้หนึ่งคนแล้วล้มตลอด ยิงให้เขาเจ็บก่อนแล้วค่อยเข้า
Firing on that cargo bot.
เราจะไม่เข้าเลย ถ้าเป็น attacker นะจนกว่าเราจะยิงเขาเจ็บไปเอางี้ ยิงจนกว่าเราจะชัวร์ว่าเราจะกระโดดเข้าไปแล้วเรา
Subjects.
สามารถซัดเขาล้มได้เลยอย่างจังหวะนี้ผมมั่นใจว่าผมยิงเขาล้มได้ไหมผมก็เลยดันสุด
Down to
<laughs>
Reload.
Getting shot at.
I am taking some damage.
Still see everything. Reloading. That kill
ทิ้ง Sentinel งั้นเหรอ
Firing on subjects. Leaving a gas trap.
อือหือ
My vision is clear.
<laughs> ไม่รู้เรื่อง
Down.
เอาไปใช้ได้นะเด็ก ฝึกไปทำไมวะ <laughs> ไม่ได้ใช้เลยดิ หาคนแหละ เอาผมเนี่ยแหละเป็นคนตั้งชื่อ <laughs>
Subject down.
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ไม่เดินไปหรออีกตัวหนึ่งอะ
Reloading. Spotted one.
อะไรวะ อะไรเนี่ย <laughs> Thank you เมีย
I could use it. We've got trouble.
ชื่อนี้อ่านได้เพราะว่าไททัน พิก
Subject down. Reloading.
What? What? อย่างวะนะ
红娘，这要拜拜拜拜，我就要拜拜拜拜，这要拜拜拜拜，都要拜拜拜。